เดินหน้าประเทศเนี่ยต้องนำโดยชุดนี้แหละค่ะก็คือนายกรัฐมนตรีรวมถึงคณะรัฐมนตรีทั้งหมดเมื่อวานนี้นะก็ได้มีการเข้าไปที่ทำเนียบนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันก่อนที่จะมีการประชุมครม.นัดพิเศษเมื่อวานนี้สวมชุดขาวข้าราชการกันทุกคนนะคะ
อืม
ก็เห็นภาพของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินนำคณะรัฐมนตรีมาถ่ายภาพหมู่ค่ะบริเวณด้านหน้าสนามหญ้าตึกไทยคู่ฟ้านี่นะคะก็เป็นประจำแหละทุกชุดคณะรัฐมนตรีที่มีการเปลี่ยนแปลงปั๊บก็จะมาถ่ายภาพกันจุดนี้
ใช่ ครับ
บรรยากาศชื่นมื่นเลยเนี่ยนะคะแดดร้อนแต่ก็สู้แดดร้อนนี่ถือว่ามีแสงดีนะไม่เจอฝนเนาะ
ถูก เพื่อจะได้ภาพสวยๆไงเออ
เนี่ยค่ะฟ้าเปิดนะสวยงามทีนี้มันมีบรรยากาศอยู่ช่วงหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ต้องบอกนายกคะไม่เอาท่านี้ค่ะนั่นคือตอนที่นายกอุ๊งอิ๊งอะค่ะชวนท่านรัฐมนตรีแต่ละท่านหลังจากที่นี่ถ่ายรูปแบบวางมือหน้าตักอะไรเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยคืออยากได้ความเป็นกันเองก็เลยชวนรัฐมนตรีท่านอื่นๆทุกคนคะทำท่านี้กันดีกว่า
อา ท่าอะไรครับ
mini heart
mini heart ใช่ไหม
ที่แบบเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งอ่ะมาประกบกันนี่ทำท่า mini heart กันค่ะคุณอุ๊งอิ๊งก็หันไปบอกจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ต้องเตือนบอกว่าเราอยู่ในชุดขาวทำแบบนี้ไม่เหมาะสมค่ะ
มินิเอาไหมเนี่ย ครับ
ขอบพระคุณนี้ก็จะ ค่ะขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ
เออเนี่ยตอนนี้เราจะได้ยินเสียงของเจ้าหน้าที่ตะโกนมานะบอกว่าท่านครับมันไม่เหมาะนะไม่ท่านี้ไม่ค่อยเหมาะกับชุดเท่าไรนะครับ
ค่ะคือบอกเป็นการบอกกล่าวนะไม่ใช่ว่าตำหนิอะไรนะคะเพราะว่าเข้าใจเจตนาแหละก็คือ
ครับ ใช่เพราะว่าจะมีรัฐมนตรีบางท่านเองก็ไม่ได้ทำตามด้วยไอ้ท่า
ค่ะ
mini heart ตอนนั้นนะครับ
รีบเอาลงพึบเลยนะคะ
เออ
หลังจากถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วก็เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษกันต่อค่ะคุณผู้ชมมาเปลี่ยนจากชุดขาวข้าราชการใส่เสื้อเหลืองกันพร้อมเพรียงเลย นายกเองเนี่ยได้กล่าวแสดงความยินดีกับรัฐมนตรีทุกท่านเลยนะคะ
จะได้เสนอครม. หลังการแถลงนโยบายค่ะ
ถือว่าตอนนี้ก็เป็นทางการและทุกคนได้รับการแต่ง
อืม
สำหรับการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ตั้งโปรดเกล้าอะไรเรียบร้อย นายกอุ๊งอิ๊งบอกว่าขอให้น้อมนำพระบรมราโชวาทมาเป็นแนวทางในการทำงานอย่างมุ่งมั่นเพื่อประชาชน
ขอให้รัฐมนตรีทุกท่านค่ะ เตรียมชี้แจงตอบคำถาม
จากนั้นก็เริ่มประชุมโดยการหารือเกี่ยวกับนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลค่ะหารือกันซิเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการแถลง 12 และ 13 กันยายน
ครับ
ตรงไหนติดขัดอย่างไรตรงนี้โอเคทบทวนร่วมกันนะคะระหว่างรัฐมนตรีต่างๆ
อืม
และในที่ประชุมเองค่ะยังมีมติแต่งตั้งนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดชเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะซึ่งเป็นการแต่งตั้งเพียงแค่ตำแหน่งเดียวนะเมื่อวานนี้นะเรียบร้อย
ครับอา
หลังจากการประชุมค่ะนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็แถลงบอกว่าพร้อมที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างเต็มที่แข่งกับเวลาที่เหลืออยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยนโยบายที่จะแถลงในวันที่ 12 และ 13 กันยายนก็จะเป็นการสานต่อนโยบายของสมัยอดีตนายกเศรษฐาทวีสินแต่จะมีการปรับแก้ให้เข้าสถานการณ์ให้เข้ากับแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีและจะแบ่งเป็นนโยบายทั้งระยะสั้นระยะยาวด้วย ส่วนดิจิตอลวอลเล็ตนายกอุ๊งอิ๊ง confirm ย้ำว่าเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังบอกว่า อยากจะทำงานให้ครบ 3 ปีและไม่อยากมีคดีเพราะลูกยังเล็กค่ะ
พระองค์ ในส่วนของโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท กันยายนนี้เห็นได้ทันทีไหมคะ การกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดขึ้นทันทีแน่นอนเพราะมันเป็นข้อแรกเลย ที่เราจะต้องเน้นย้ำแล้วก็ผลักดันต่อไปค่ะ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยมีคดีนะคะ พอมาถึงจุดนี้มีคดีก็จะพยายามรับมือให้ได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็จริงๆไม่อยากมีคดีนะคะ ลูกยังเล็กอยู่เลยนะคะ
ทีนี้ตอนที่ได้มีการออกมาเจอกับสื่อนะฮะนักข่าวเองก็ได้มีการถามเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของแบบว่าระบอบทักษิณกลับมาอีกแล้วนายกหนีไม่พ้นเงาของนายทักษิณหรอกอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งนายกเนี่ยก็ได้มีการบอกว่าคือถอนหายใจก่อนเฮือกใหญ่ก่อนเฮือกหนึ่งนะฮะแล้วก็บอกว่าจะไม่ขอตอบเรื่องนี้อีกแล้วเพราะว่าต้องเดินหน้าต่อนะฮะวิสัยทัศน์ไหนที่ดีไม่ว่าจะใครจะอายุเท่าไหร่เองก็ตามก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่ต้องเอามาปรับในการใช้กับรัฐบาลยุคปัจจุบันนี้ก็ได้มีการตอบในประเด็นนี้ไปนะฮะในขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับทางด้านของนายสรวงศ์เทียนทองฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะที่เป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะบอกว่าขอบคุณด้วยสำหรับคำชี้แนะนะฮะของนางสาวพนิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้าที่บอกว่าให้นายกเนี่ยมีการแต่งตั้งนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นประธานที่ปรึกษาของนายกเลยเพื่อไม่ถูกข้อครหานะฮะว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังพรรคเพื่อไทยซึ่งในเรื่องนี้เองเนี่ยคุณสรวงศ์ก็ออกมาบอกนะฮะบอกว่าเดี๋ยวประเด็นนี้ต้องดูเรื่องของข้อกฎหมายก่อนเพราะการจะตั้งตรงนี้เนี่ยต้องดูด้วยว่าไม่ขัดอะไรกับกฎหมายข้อไหนฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณช่อนะครับแล้วก็จริงๆแล้วอันนี้ก็ต้องดูข้อกฎหมายดีๆนะครับในการที่จะตั้งใครหรือว่า มอบอำนาจหรือว่ามีการแต่งตั้งใครขึ้นมาก็แล้วแต่เนี่ยต้องดูข้อกฎหมายดีๆนะครับอันนี้ก็ขอบคุณครับในข้อเสนอแนะแล้วเดี๋ยวพวกเราเองผมมั่นใจครับว่าจะต้องทำทุกอย่างให้มันโปร่งใสที่สุดครับ
ก็เท่ากับว่าไม่ได้แบบปิดประตูซะทีเดียวว่าจะไม่แต่งตั้งคุณทักษิณเป็นประธานที่ปรึกษานายก
ครับ ใช่
ขอไปดูข้อกฎหมายก่อนนะคะแล้วก็ยังยอมรับอีกนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยก็เป็นเรื่องของการต่อสู้ด้านกฎหมายแต่ว่าวันนี้มันเปลี่ยนไปเพราะว่ามีการตั้งให้คุณชูศักดิ์สิรินินมาเป็นฝ่ายกฎหมายของเพื่อไทย
ครับ อืม
ก็เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยจะมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้นในยุคสมัยนายกอุ๊งอิ๊งตอนนี้นะคะส่วนถ้าถามว่าจะดึงโอ้โหมือกฎหมายแบบมือฉมังเก่งกาจเราก็นึกถึงคนนี้แหละอาจารย์วิษณุเครืองาม
ครับ เออ ใช่ฮะ
จะดึงอาจารย์วิษณุมาช่วยไหมล่ะเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายไปเลยจะได้ชัวร์รอบคอบที่สุด
ครับ
เรื่องนี้คุณสรวงศ์บอกว่า ตอบไม่ได้เหมือนกันตัวคุณสรวงศ์เพราะว่าทั้งหมดขึ้นอยู่กับนายกอุ๊งอิ๊งนะคะ
ใช่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้รอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมพอพูดถึงเรื่องของนโยบายที่เมื่อวานนี้ได้มีการนัดประชุมครม.นัดพิเศษนะฮะในการพูดคุยกันก็มีหลายเรื่องเลยคุณผู้ชมฮะที่มีการออกมาพูดถึงเมื่อวานนี้ก็เป็นนโยบายที่เตรียมที่จะมีการแถลงต่อรัฐสภานะฮะในช่วงวันที่ 12-13 กันยายนนี้ซึ่งหลักๆเลยเนี่ยเป็นนโยบายต่อเนื่องจากรัฐบาลของอดีตนายกเศรษฐานะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีการเอามาปรับใช้ต่อแต่ว่าเอานโยบายเหล่านั้นมาดูเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันอีกรอบหนึ่งเนี่ยแหละคุณผู้ชมว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนจะมีการปรับแก้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมหรือไม่ในขณะเดียวกันก็จะดูหลักๆเลยคือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะเพราะฉะนั้นนโยบายเร่งด่วนที่ต้องทำก่อนเลยคือเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ช่วยเหลือ SME ก่อนเลยนะฮะการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆรวมไปถึงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางตามที่ข้อมูลออกมาก็อย่างที่บอกนะฮะว่าในเดือนนี้แหละน่าจะได้เงินช่วยเหลือนะฮะดิจิตอลวอลเล็ต
ค่ะ กลุ่มแรกก่อนเนาะ
ที่ หลายคนบอกว่ามันไม่เป็นดิจิตอลแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกเป็นเงินหมื่นแล้วกันเรียกเงินหมื่นนะฮะในขณะเดียวกันนโยบายระยะกลางและก็ระยะยาวนะฮะอย่างเช่นเรื่องของการต่อยอดอุตสาหกรรมการคิดสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมคมนาคมการพัฒนาคนรวมไปถึงการแก้ปัญหาราคาสินค้าการเกษตรและเรื่องน้ำท่วมด้วยเพราะหลายพื้นที่เจอปัญหานี้ซึ่งนายกย้ำด้วยนะฮะว่าไม่ได้กังวลเลยเกี่ยวกับเรื่องของการถูกจองกฐินทางการเมืองข้อร้องเรียนต่างๆเพราะว่าหลักๆนะฮะส่วนตัวก็บอกว่าไม่ได้อยากจะถูกดำเนินคดีหรอกลูกยังเล็กอยู่เลยในขณะเดียวกันนะฮะสำหรับคำแถลงเนี่ยของนายกแพทองธารเมื่อวานนี้14
<laughs> เป็นเงินสด
หน้าด้วยกันนะคุณผู้ชมแต่ว่าสาระสำคัญที่จะมีการเน้นย้ำก่อนเลยกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ไทยกำลังเผชิญอยู่อย่างเช่นเรื่องของความหวังโอกาสความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นหน้าที่สำคัญของรัฐบาลนะฮะในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของหนี้ครัวเรือนการเข้าสู่สังคมสูงวัยต้องมีนโยบายรองรับเกี่ยวกับเรื่องนี้รวมไปถึงผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศความท้าทายจากภูมิรัฐศาสตร์นะฮะที่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมีการปรับมีการเปลี่ยนเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงการปฏิรูปสัมพันธ์นานาประเทศด้วยเพราะฉะนั้นมาดูกันหน่อยนะฮะ10
ค่ะ
นโยบายเร่งด่วนที่นายกบอกว่าต้องทำทันทีมีอะไรบ้างข้อแรกเลยที่นายกพูดถึงนะฮะก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบอันนี้สำคัญมากเพราะว่าณตอนนี้เศรษฐกิจยังไม่ฟื้นดีหลายคนมีปัญหาเรื่องของหนี้สินกันข้อที่2ก็คือเรื่องของการดูแลการส่งเสริมการช่วยเหลือผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะกลุ่ม
ค่ะ
SME นะฮะข้อ3ก็คือเรื่องของมาตรการการลดราคาพลังงานและสาธารณูปโภคข้อที่4ก็คือเรื่องของการนำเศรษฐกิจนอกระบบภาษีและเศรษฐกิจใต้ดินเนี่ยเข้าสู่ระบบฐานภาษีให้ได้และข้อ5ก็คือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะฮะโดยเฉพาะโครงการ Digital Wallet ซึ่งนายกออกมายืนยันแล้วว่าโครงการนี้เดินหน้าต่อแน่นอน ส่วนข้อที่ 6 ก็คือเรื่องของการยกระดับครับการทำเกษตรแบบดั้งเดิมให้มีความทันสมัยตอบโจทย์ยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้นและข้อที่ 7 ก็คือเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะถือว่าเป็นรายได้หลักของประเทศไทยของเราด้วยนะฮะและข้อที่ 8 อันนี้ต้องจัดการอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นคือเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดต้องทำแบบเด็ดขาดข้อที่ 9 ก็คือเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์ต่างๆมิจฉาชีพอาชญากรรมข้ามชาติและ 10 ก็คือเรื่องของการส่งเสริมศักยภาพจัดสวัสดิการสังคมก็ต้องให้มีการสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะฮะและนอกจาก 10 ข้อนี้แล้วเนี่ยยังมีการพูดถึงอีกหลายข้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Soft Power Green Economy เศรษฐกิจสีเขียวส่งเสริมเศรษฐกิจสุขภาพของประชาชนนะฮะอยากให้ไทยเป็นศูนย์กลางการเงินของโลกการปรับโครงสร้างทางภาษีการเอาแนวคิด Negative Income Tax เนี่ยให้กับผู้มีรายได้น้อยจะได้รับเงินภาษีคืนแบบขั้นบันไดเอามีการเอากลับมาใช้รวมไปถึงเรื่องของการที่จะดูแลหลายๆอย่างนะการบริหารจัดการน้ำการสานต่อนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอนเร่งพลิกฟื้นความเชื่อมั่นของคนไทยและต่างชาติรวมไปถึงการยกระดับสาธารณสุขไทยนะฮะจาก30 บาทรักษาทุกโรคมาเป็น30 บาทรักษาทุกที่ด้วยซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าพอนายกหญิงคนที่2ของประเทศนายกก็จะมีการส่งเสริมเรื่องของความเท่าเทียมของชายหญิงด้วยนะฮะ
ค่ะ
การรักษาจุดยืนการไม่เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งระหว่างประเทศและก็ต้องมีการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องรัฐบาลมุ่งมั่นที่จะพิทักษ์ไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยนะฮะนี่คือนโยบายหลักๆแต่ว่านโยบายเต็มเนี่ย14 หน้าเดี๋ยวรอหลังจากที่มีการแถลงเนี่ยต่อรัฐสภาแล้วเดี๋ยวเราจะมาขยายความเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวเราดูเต็มๆเพราะว่านโยบายทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นทิศทางที่เกี่ยวโยงแล้วก็ใกล้ชิดกับพวกเราทุกคนนี่แหละนะคะ
ใช่ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจวันนิวส์